ฝันที่ไม่ได้ฝัน HR-V โฉมไทยเป็นแบบนี้เหรอ ก่อนหน้านั้นเคยได้รับรายงานว่า Honda อาจจะทำ All New HR-V ออกมา 2 เวอร์ชันสำหรับตลาดประเทศพัฒนา และอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือสำหรับตลาดประเทศเกิดใหม่ หรือว่ากำลังพัฒนาแบบพวกอินเดีย ไทย ละตินอะไรพวกนี้นะ ซึ่งหลายฝ่ายชี้ชัดว่าในไทยน่าจะได้ใช้เวอร์ชั่นประเทศกำลังพัฒนานั่นเองครับ ที่ไม่ใช่โฉมเดียวกับ Vezel ญี่ปุ่น แต่พอเมื่อถึงเวลาเปิดตัว All New Honda Vezel ในญี่ปุ่นปุ๊บ ข่าวสารก็เปลี่ยนแปลงไป คือแหล่งข่าวเมืองนอกเขาบอกไว้เลยว่า HR-V เวอร์ชันสหรัฐอเมริกา จะไม่เหมือนที่ใดในโลก แต่สำหรับเวอร์ชั่นที่เปิดตัวขายในญี่ปุ่นนั้น ก็จะส่งขายในยุโรปด้วยเช่นกัน ใช้ชื่อว่า Honda HR-V e:HEV และได้ยินและ confirm ว่าคนไทยจะได้ใช้ HR-V โฉมเดียวกับญี่ปุ่นและยุโรป ว้าวไหม ภาพยืนยันหลักฐานว่าคนไทยจะได้ใช้ Honda HR-V โฉมใหม่โฉมเดียวกับญี่ปุ่นและยุโรป ก็คือ ภาพแอบถ่ายนี้ ภาพแอบถ่ายของ All New Honda HR-V ที่กำลังวิ่งทดสอบในประเทศไทย โดยแหล่งของภาพนี้เราต้องกราบขออภัยที่ไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างชัดเจน แต่ผมนำภาพนี้มาจากกลุ่มใน Honda HR-V Club Thailand หากใครเป็นผู้ถ่ายภาพนี้ ขอรบกวนแสดงตัวตนใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลย และทางเราจะให้เครดิตภายหลังในช่อง description นะครับ เมื่อรูปออกมาเป็นประจักษ์พยานขนาดนี้แล้ว ก็จงมั่นใจเลยว่าคนไทยได้ใช้ HR-V โฉม crossover coupe ค่อนข้างแน่ ๆ แล้ว สิ่งหนึ่งที่คนไทยจะต้องดีใจมากขึ้นก็คือ ขนาดตัวถัง All New Honda HR-V จะขยับไปสู่ C segment crossover แบบเต็มตัว มาไฟประมาณ CX-30 แล้วก็ Corolla Cross ครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ความกว้างที่ขยายเพิ่มมากขึ้น และความยาวตัวรถเองก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ยังคาใจอยู่นะว่าระยะฐานล้อจะยาวเพิ่มมากน้อยแค่ไหน เพราะเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยระยะฐานล้อไม่ต่างจากเดิมมากนัก รูปลักษณ์ภายนอกมีความเป็นไปได้ว่า คนไทยอาจจะอ้างอิง HR-V ดีไซน์จากยุโรป เพราะว่าเวลาที่รถญี่ปุ่นขายทั่วโลกกับขายในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยมักมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นัก เป็นไปได้ว่าคนไทยจะได้ใช้กระจังหน้า HR-V ที่มีลายซี่ถี่แนวนอน ซึ่งคนไทยคนรุ่นใหม่คนออฟฟิศคนในเมืองจะชอบกันไหม ต้องวัดใจนะครับ การออกแบบภายนอกของ All New HR-V จะเน้นสัดส่วนทรงกล่อง และเน้นเส้นสายที่เป็นเส้นตรงมากขึ้น ถึงขนาดออกแบบเสา A ให้ตั้งชันกันเลย เพราะของเดิมนั้นเสา A ด้านหน้ามันล่าสปอร์ตไปหน่อยนะฮะ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการเข้าออกห้องโดยสารในรถแบบนี้ ดีไซน์ข้างนอกก็เลยดูเรียบๆ clean ๆมากขึ้น ทันสมัยมากขึ้น จุดขายของ All New Honda HR-V ที่ทางบริษัทพยายามเชิดชูเอามากๆเลยก็คือ การออกแบบภายนอกที่ดูแนวสปอร์ตคูเป้แต่ทว่ามันยังมีเนื้อที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางแบบสุดๆ แตกต่างจากรถแนว crossover coupe ที่จำหน่ายในท้องปัจจุบัน ซึ่งมีห้องโดยสารตอนหลังที่ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะ ที่เด่นที่สุดก็คือเนื้อที่ห้องโดยสารตอนหลัง บริเวณช่วงหัวเข่าหรือ knee room เนี่ยกว้างขวางสุดๆ และพวกเขายังเคลมว่ามีการเพิ่มความหนาและเนื้อที่รองน่องของเบาะนั่งตอนหลัง แต่ก็ยังรักษาระยะห่างเนื้อที่หัวเข่าผู้โดยสารตอนหลัง ให้ห่างจากเบาะหน้าได้พอสมควร ไม่ต้องกังวลเรื่องความแคบและความนั่งไม่สบายออกไป เพราะรุ่นเดิมนี้ก็ถือว่าเบาะรองนั่งด้านหลังนั้นค่อนข้างสั้นพอสมควรเลย Honda ก็ยังเคลมว่า HR-V โฉมใหม่เป็น class leading ในด้านความกว้างสบายของภายใน เมื่อเทียบกับรถในกลุ่มนี้กันเลย แล้วก็ยังเน้นวัสดุ soft touch และเนื้อผ้าที่บุนุ่มเป็นอย่างดี โปรดจงสังเกตนิดนึงว่าด้วยความยาวตัวรถที่เพิ่มขึ้น ก็ทำให้มีเนื้อที่ภายในห้องโดยสารและห้องสัมภาระเพิ่มขึ้นไปได้ในตัวด้วย All New Honda HR-V เวอร์ชันญี่ปุ่น ติดตั้งระบบการเชื่อมต่อ telematics ชื่อว่า Honda Connect สามารถสั่งงานใช้งานของรถยนต์ได้หลากรูปแบบนะครับ อาทิ พวกคุณสามารถใช้สมาร์ทโฟนแทนกุญแจรีโมทเพื่อปลดล็อกปิดล็อกประตูได้ ใช้ In-Car Wi-Fi ในรถได้ สามารถอัปเดตแผนที่นำทางแบบออโต้เลย ระบบเรียกรถฉุกเฉินอัตโนมัติเพียงแค่กดปุ่มครั้งเดียว ระบบป้องกันการโจรกรรม และให้ความช่วยเหลือเมื่อรถถูกขโมยไปแล้วดีมากๆเลย ขุมพลังของรถคันนี้จะเน้นขุมพลังไฮบริด eHEV ล้วนๆ เพราะว่ามีเครื่องยนต์เบนซินแค่เกรดย่อยเดียวเท่านั้น โดย Honda ยังไม่ระบุสเปคตัวนี้อย่างเป็นทางการเลย ต้องรอเดือนเมษายน สิ่งที่เด็ดดวงที่สุดในงวดนี้ก็คือ Honda กล้าติดตั้ง Honda Sensing ฟังก์ชันใหม่ ที่หาได้ยากจากรถ Honda รุ่นก่อนๆ ได้แก่ ระบบช่วยถอยรถอย่างปลอดภัย ระบบจะตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อผู้ขับขี่เผลอกดคันเร่งถอยหลังมากเกินไป ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ในระยะประชิดกำแพง ขณะกดเดินหน้าหรือถอยหลัง ระบบ Adaptive Cruise Control แบบตามติดรถคันหน้าให้อัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟสูงด้านหน้าอัตโนมัติ สิ่งที่เป็นลูกเล่นนิดหน่อยก็คือเกรด eHEV Play จะเล่นโทนสีภายนอกแบบ two-tone สวยงามเลยนะ ที่ต้องลุ้นว่าคนไทยจะชอบ two-tone แบบนี้กันไหม กำหนดการเปิดตัวของ All New Honda HR-V ในไทย ได้ยินว่าอาจจะเปิดตัวในไทยปลายปีนี้เป็นอย่างเร็ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมากนะ แต่ทว่าจะสามารถโค่น Toyota Corolla Cross ได้หรือไม่ ต้องดูกัน เพราะแพ็กเกจของ HR-V จะมาแนวคูเป้ครอสโอเวอร์ไม่มีกระจกโอเปร่าด้านท้ายห้องโดยสาร ซึ่งคนไทยหลายคนก็ยังยึดติดกับรถแบบ Fortuner หรือว่า Corolla Cross ก็คือทรงกึ่งแวกอนที่มีเนื้อที่ห้องโดยสาร ห้องสัมภาระกว้างขวางแล้วก็ยกสูงขึ้นมานั่นเองครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ